ที่รัก เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
ขนาดแมวยังห่วงก้างแล้วใครบ้างไม่ห่วงแฟนนะครับจริงไหมครับ
เพราะคลั่งรักหนักมากจนต้องประกาศให้โลกรู้ด้วยวิธีไหน
สื่อมาถามกันหลายไมค์อยู่ผมก็ตอบไปเลยใช่ครับผมจีบน้องธัญญา
อวดรักครั้งนี้หน่อยทำให้หัวใจกระรอกน้อยคนนี้สู้ซ่าเบอร์ไหน
ไม่เคยมีแฟนเด็กขนาดนี้มาก่อนเจอกันปุ๊บนี่เกาะแขนทีเดียวโอ้ย
เด็กคืออนาคตของชาติแต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหนูอาจจะเป็นอนาคตของพี่นะคะ
ธัญญาเบื่อผู้ชายใจเย็นแบบพี่ทำอะไรไม่เคยทันใจหนูสักครั้ง
ความใจเย็นของเขาแบบแม้กระทั่งเขาโดนแฮ็ก ไอ จี อะค่ะแฮ็กเสร็จปุ๊บมันเอา ไอ จี พี่เอามาทักมาหา
เออโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตลุงเลย ไอ้นู่นหายไปไอ้นี่หายไปไม่ว่าหนูหายไปไม่ได้นะ
คุณจะเอาอะไรตรงนี้
มันวางมันวางมาเชื่อหรือไม่ลุงยังไม่สิ้นลายเสือเราเผลอเมื่อไหร่แอบเลสาวทุกครั้ง
ตั้งแต่อายุสามสิบปีมาเนี่ยผมไม่มีความคิดจะเจ้าชู้อีกเลย
ที่ออสเตรเลียนะ
อะไรล่ะ
เรื่องนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ละพี่อยากรู้เรื่อง
ออสเตรเลีย
ใช่หนูก็อยากรู้แล้วตอนนี้
อ๋อครับเห็นที่รักโพสต์ status โสดพร้อมรูปสุดเซ็กซี่ขอหนึ่งคอมเมนต์ดึงสติคืนว่าเธอมีแฟนแล้วนะ
ซักผ้าปูที่นอนยังเดี๋ยวคืนนี้ไปนอนด้วย
อ๋อครับลืมวันเกิดแฟนไปแบบข้ามวันข้ามคืนจะอ้อนขอคืนดีแบบไหนให้หายงอน
ปิดปากไว้อย่างนี้ครับปุ๊บแล้วก็บอกว่าวันนี้หนูสวยจัง
แต่ว่าสวยผู้หายเลย
หายจริง
เออคือย่าก็ชอบทั้งที่รู้ว่ามันแสดง
แต่มาที่ปลอม
เออ
จากคู่จิ้นในละครสู่คู่รักในชีวิตจริง
คู่ของเราจะเป็นยังไง happy เบอร์ไหนรอติดตามกันนะคะ ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ